กระทบไปถึงถ้าสมมติว่าเป็นเรือที่หาปลาและปลาเหล่านั้นนะคะเอามาแปรรูปสินค้าที่โยงไปยังการแปรรูปนะคะผลผลิตต่างๆนะมันก็จะได้รับผลกระทบด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่พอสะดุดจุดเดียวปุ๊บเนี่ยโอ้โหนะคะกระทบไปหลายๆสาขาการผลิตทีเดียวก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ หนักหนาสาหัสมากเดี๋ยวเรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามาโอ้โหประเทศไทยของเรา นะคะ สำหรับเรื่องของการประมงก็ยังมีข่าวอีกนิดหนึ่งนะคะว่ารองอธิบดีกรมประมงเนี่ยเปิดเผยว่าการหยุดเดินเรือไม่ส่งผลกระทบต่อการบริโภคอาหารทะเลในประเทศบอกประเทศเนี่ย ท่านก็ทราบแล้วละมั้งว่า ตอนนี้ราคาเมื่อกี้เนี่ยดร.ลีลาวดีก็บอกแล้วว่าปลาเนี่ยมันก็ขึ้นไปแล้วนะคะ
ค่ะ
<laughs> อย่างเช่น
อืม
ปลาหมึกหอมนี่นะคะ230 บาทขึ้นเป็น240 บาทนะคะท่านรองอธิบดีก็อาจจะพูดตอนที่ <laughs> ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะว่าไม่กระทบแต่จริงๆมันกระทบแล้วนะคะท่านรองนะคะแล้วก็ประมงพื้นบ้านจับปลาได้มากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะซึ่งนางสาววราพรพรหมพจน์นะคะรองอธิบดีกรมประมงนะคะได้กล่าวตอนหนึ่งในงานสัมมนาหัวข้อการทำประมงเพื่ออนาคตสู่การทำประมงอย่างมีความรับผิดชอบและยั่งยืนในประเทศไทยถึงกรณีที่เรือประมงหยุดออกหาปลาขณะนี้ได้สั่งการให้ประมงจังหวัดทั้ง 22 จังหวัดติดทะเลนะคะเร่งออกประชาสัมพันธ์ให้เจ้าของเรือมาจดทะเบียนและออกใบอาชญาบัตรนะคะให้ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ มีการ หยุดเดินเรือประมงเนี่ยนะคะไม่ส่งผลกระทบต่อการบริโภคอาหารทะเลในประเทศเพราะว่าอาหารทะเลก็มีจำนวนมากที่อยู่ในสต็อกขณะที่ผู้ประกอบการอาหารทะเลแช่แข็งเริ่มปล่อยสินค้าอาหารทะเลออกมาสู่ตลาดในประเทศส่วนเรือประมงพื้นบ้านก็สามารถจับปลาได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวนะคะไม่กระทบต่อการส่งออกอาหารทะเลไปยังต่างประเทศเพราะแม้ว่าจะมีผลิตภัณฑ์เนื้อปลาบดนะคะขาดตลาดบ้างแต่ผู้ประกอบการก็สามารถนำเข้าวัตถุดิบนะคะจากประเทศอื่นมาแปรรูปเพื่อส่งออกได้
ค่ะแล้วนอกจากนี้ท่านรองอธิบดีก็บอกว่ายังเชื่อมั่นว่ารัฐบาลแก้ปัญหาประมงถูกทาง ซึ่งในช่วงเวลา 4 เดือนที่เหลือก่อนที่ EU จะพิจารณาการดำเนินการแก้ไขการประมงของไทยก็เชื่อว่าความพยายามทั้งหมดจะไม่ทำให้ประเทศไทยได้รับใบแดงจาก IUU
ค่ะส่วนจะได้ใบเหลืองต่อหรือไม่นั้นก็ไม่อาจคาดเดาได้นะคะแต่อย่างน้อยที่สุดเลยสุดมาตรการที่ผ่านมาก็ยืนยันได้ว่ารัฐบาลได้ดำเนินการเต็มที่เพื่อการทำประมงที่ยั่งยืนของไทยและก็คาดว่าไทยจะทราบผลการพิจารณาของ EU นะคะในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ค่ะ
ค่ะ รองอธิบดีกรมประมงก็กล่าวอีกว่าการทำประมงเนี่ยจะต้องคำนึงถึงทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อภาครัฐภาคอุตสาหกรรมประมงไทยประมงพื้นบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้เรียนรู้ร่วมกันในการทำประมงแบบยั่งยืนตามหลักสากลและขณะนี้กรมประมงก็เตรียมที่จะนำอากาศยานไร้คนขับมาใช้ติดตามเรือประมงทางอากาศ
ค่ะประเทศไทยนั้นนำเข้าสัตว์น้ำนะคะจาก 37 ประเทศส่งไปยุโรปแล้วก็นำเข้าสัตว์น้ำจาก 70 ประเทศเพื่อส่งไปทั่วโลกนะคะส่วนการติดตั้งระบบ VMS นะคะขณะนี้ได้มีการติดตั้งซอฟต์แวร์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถติดตามเรือที่มีการติดตั้งระบบดังกล่าวโดยปัจจุบันนะคะมีเรือประมงขนาด 60 ตันนะคะอยู่ประมาณ 2,000 ลำซึ่งมีการติดตั้งระบบ VMS จำนวน 498 ลำส่วนที่เหลืออีก 1,500 ลำคาดว่ากองทัพบกกองทัพเรือและก็กรมเจ้าท่ากำลังเร่งให้มีการติดตั้งระบบ VMS นะคะให้เสร็จสิ้นภายใน 2 เดือนขณะที่เรือประมงนอกน่านน้ำนะคะติดตั้งไปทั้งหมด 45 ลำนอกจากนี้ค่ะกรมประมงได้เชิญผู้ประกอบการประมงน่านน้ำนะคะปาปัวนิวกินีที่ติดธงไทยมาพูดคุยโดยกลุ่มผู้ประกอบการได้รับปากนะคะจะร่วมติดตั้งระบบ VMS ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะรองอธิบดีกรมประมงได้กล่าวไว้ค่ะ
ค่ะทางด้านนายชนินทร์ ชลิศราพงศ์นายกสมาคมอุตสาหกรรมทูน่าไทย ก็ได้กล่าวว่าการที่ EU ให้ใบเหลืองประเทศไทยถือเป็นความท้าทายที่ให้โจทย์มา3เรื่อง นั่นก็คือการต่อต้านการค้ามนุษย์ การต่อต้านการทำประมงผิดกฎหมาย และการส่งเสริมทำประมงอย่างยั่งยืนซึ่งในปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมการประมงไทยที่ส่งไปทั่วโลกคิดเป็น27%หรือมีการส่งออกไปกว่า100ประเทศ
ค่ะเรามั่นใจนะคะในระบบการจัดการในอุตสาหกรรมไทยในตอนนี้โดยเรามีความพยายามที่จะปรับปรุงระบบเข้ากับกฎหมายใหม่ไทยและยังให้ความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศอย่างองค์กรแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO นะคะในการแก้ไขปัญหาแรงงานในอุตสาหกรรมประมงที่ผิดกฎหมายถามว่าทรัพยากรในอ่าวไทยเป็นของใครเรามองไม่ได้ว่าเป็นของประเทศไทยประเทศเดียวแต่เป็นของโลกนะคะอันนี้คุณชนินกล่าวค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอยืนยันนะคะว่าการดำเนินงานของอุตสาหกรรมการประมงไทย ต่อการให้ความร่วมมือกันเพื่อรักษาทรัพยากรทางทะเลไว้อย่างยั่งยืนเนี่ยการขอสนับสนุน กฎหมายประมงของรัฐบาลและประกาศเจตนารมณ์จะไม่ซื้อปลาที่ผิดกฎหมาย ขณะเดียวกันก็มีระบบการตรวจสอบการนำเข้าอาหารทะเลที่ตัวเลขต้องตรงกับประเทศต้นทางที่ส่งมายังประเทศไทยดังนั้นขอให้มั่นใจต่อการดำเนินการของไทยอันนี้ก็เป็นการยืนยันนะคะมาจาก ทาง นายกสมาคมอุตสาหกรรมทูน่าไทยค่ะเห็นไหมคะว่า เรื่องที่เราถูกกล่าวหาเป็นคดีอยู่เนี่ยเป็นจำเลยอยู่ในทุกวันนี้ว่าเราใช้แรงงานผิดกฎหมายในการทำประมงเนี่ย พอต้องทุกอย่างหยุดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะตอนนี้มันแค่เริ่มเท่านั้นเองนะคะท่านรองบอกว่าปลาอาหารทะเลมันอยู่ในสต็อกอยู่นะสต็อกมันเก็บได้เป็นปีหรือเปล่านะ <laughs>
ถ้าห้องเย็นเก็บได้นะคะแต่ว่าปัญหาก็คือห้องเย็นปริมาณมันหมดไปแล้วถ้าไม่หามาเติมนี่ก็แย่แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะเรือที่ทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเขาบอกว่าตอนนี้ยิ้มเลยค่ะออกไปเนี่ยโหไม่เคยจับปลาได้เยอะเท่านี้เพราะว่า
ปริมาณมันน้อยไง <laughs> ไม่มีคู่แข่ง
ไม่มีคู่แข่งนะคะแต่ว่าก็เป็นประเด็นปัญหาสำคัญนะคะเพราะว่าตอนนั้นเคยไปกับคณะกรรมาธิการที่ว่าไปอินโดนีเซียนะคะแล้วก็
<laughs> ค่ะ
เขาก็มีการมา present ให้นะคะเกี่ยวกับเรื่องระบบโลจิสติกระบบขนส่งแล้วก็เรื่องของการประมงด้วย สิ่งหนึ่งที่ทำให้เป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกันวันนั้นเนี่ยเกี่ยวกับประมงไทยก็คือเขาบอกว่าคนไทยเรานี่จริงๆตุกติกเยอะนะคะเขาบอกว่าใบอนุญาตที่จะทำให้มาจับปลาในน่านน้ำของอินโดนีเซียได้เนี่ยนะที่ว่าต้องแชร์พื้นที่กันเนี่ยปรากฏว่าของเรือประมงไทยเราเนี่ยไปก๊อปปี้โดยใช้ซีล็อกสีอย่างเงี้ยค่ะก๊อปปี้ ถูกต้องในหนึ่งใบแต่ว่าก๊อปปี้เป็นร้อยลำเลยนะคะแล้วก็เลยมีการจับกันขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้แรงงาน
อืม ค่ะ
ประมงเนี่ยนะคะที่บอกว่าเหมือนแรงงานทาสบอกว่าถ้าทำอะไรไม่ถูกต้องก็เขาเรียกอะไรนะเตะลงทะเลไปเลยนะคะแล้วก็หายสาบสูญไปนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่มีการพูดคุยกันวันนั้นนะคะที่ไปที่อินโดนีเซียแล้วก็โอ้เนาะประเทศไทยเราก็
อืม ค่ะ ค่ะ
คงจะต้องบอกว่าขณะนี้รัฐบาลเองก็คงอยากจะทำอะไรให้มันถูกกฎหมายเพราะในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะถ้าเรือที่มีการติดตั้งระบบแล้วเนี่ยการตรวจสอบก็ง่ายนะคะการที่จะเข้าไปดูแลโดยภาครัฐก็ง่ายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ ประมงที่เข้าไปผิดในน้ำที่ผิดแล้วก็ถูกต่างประเทศเขาจับไปเนี่ยนะคะก็อาจจะ ลดน้อยลงนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ เรื่องคือวันนี้อาจจะต้องดูเหมือนกับว่าติดขัดหน่อยนะคะแต่ว่าในอนาคตนะคะในระยะยาวก็หวังว่าประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะ เรียกว่าทำให้ประเทศเพื่อนบ้านของเราไว้เนื้อเชื่อใจ
ใช่ค่ะนั่นก็คือความซื่อสัตย์สุจริตนะคะความรับผิดชอบความมีสปิริตเนี่ยเป็นเรียกว่าพฤติกรรมของมนุษย์เราถ้ามีอยู่ในบุคคลใดนั้นบุคคลนั้นไม่ว่าเขาจะไปทำธุรกิจอะไรอาชีพการงานตำแหน่งใดเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่มีความดีอยู่ในตัวนะคะนี่เป็นสิ่งที่หลายคนก็เรียกหาแต่ว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวแปรเยอะนะคะดร.ลีลาวดี ตัวแปรนั่นก็คือสื่อนะคะเราเห็นสื่อทางไอทีเนี่ยก็ทำให้บางทีคนที่อาจจะไม่เคยโกหกแต่ว่าแชทไปโกหกละอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันไม่เห็นหน้ากันไงก็เลยไม่ละอายที่จะทำความผิด
ค่ะ ค่ะ อายุ 60ก็บอกอายุ18อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่งงานแล้วก็บอกว่าเป็นโสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เอารูปใครไม่รู้มาใส่แทน
เอารูปค่ะก็อาจจะเป็นสังคมเสมือนจริงแต่ว่าจริงๆแล้วก็เชื่อถือได้ลำบากแต่อย่างหนึ่งเนี่ยนะคะที่ทำให้มองว่าเอ๊ะแล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ก็คงขออนุญาตย้อนกลับไปที่โครงการหมู่บ้านศีลห้านะคะอันนี้คือการแก้ไขที่ต้นเหตุ
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เรานึกถึงนะคะว่าในบางประเทศเนี่ยแม้กระทั่งประเทศที่เขาไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอื่นเนี่ยนะคะแต่ทำไมประเทศของเขาเนี่ยมีการจัดระบบที่ดีทำไมประเทศของเขานั้นมีความเป็นอยู่ที่ได้มาตรฐานนะคะขออนุญาตยกประเทศเยอรมันเพราะมีโอกาสได้ไปหลายครั้งนะคะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกศรัทธาในประเทศเยอรมันและมีความรู้สึกว่าคนเยอรมันน่าคบเนี่ยเขามีวินัยและที่สำคัญเขามีความซื่อตรงนะคะ
อืม
ถ้าใครขับรถผ่านไป ในประเทศเยอรมันตอนนั้นขับไปในช่วงเดือนตุลาก็จะมีแบบฮาโลวีนใช่ไหมคะก็จะเห็นมี
ค่ะ
ฟักทองเนี่ยมากองอยู่เต็มริมทางเลยนะแล้วก็งงว่าเอ๊ะทำไมเขาเอามากองไว้คนเยอรมันก็เล่าให้ฟังนะคะว่าฟักทองเนี่ยวางอยู่เนี่ยถ้าสมมติเราสนใจอยากได้เนี่ยเขาจะมีกล่องให้ นะคะเราก็หยิบฟักทองไปแล้วเราก็เอาเงินใส่กล่อง
ค่ะ
แล้วก็ยังคุยกันเล่นๆบอกนี่ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยนอกจากฟักทองหายกล่องก็หายนะ <laughs> แต่ที่เยอรมันนั้นไม่เลยเขาจะมีกล่องให้อย่างเข้าห้องน้ำเขาก็มีกล่องให้นะคะว่าเป็นธรรมเนียมว่าเราต้องหยอดกล่องแล้วเราก็เข้าแต่ถ้าเป็นคนไทยเราก็โอ้มองซ้ายมองขวาไม่เห็นเราเข้าเลยนะคะเราก็บอกโอ้ยเราเป็นคนไทยแต่จริงๆแล้วตุกติกแบบนี้เนี่ยในประเทศที่เขามีการพัฒนาหรือมีระเบียบวินัยสูงแล้วเนี่ยเขามีความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วเราก็สามารถมีความศรัทธากับการทำธุรกิจกับประเทศเขาด้วยนะคะมันก็ฟ้องอะไรหลายๆอย่างว่าเอ๊ะประเทศเรานี่เราต้องแก้ตรงไหนเพราะฉะนั้นวิธีที่แก้ที่ดีที่สุดต้องแก้ที่ตัวเราต้องแก้ที่อุปนิสัยเราบางคนบอกว่านิสัยมันแก้ยากนะคะแต่ถามว่าแก้ได้ไหมแก้เนี่ยค่ะจากการทำอะไรเป็นประจำซ้ำๆซ้ำๆสิ่งนั้นก็คือการทำแบบเป็นกิจวัตรเพราะฉะนั้นโครงการหมู่บ้านศีลห้าเนี่ยนะคะจะเป็นโครงการที่แก้ที่ตัวเราแก้ที่ต้นเหตุนะคะอยากจะฝึกลูกฝึกหลานฝึกคนในครอบครัวฝึกคนในสังคมเราเนี่ยลองใช้โครงการที่ดูเหมือนแบบเฉยๆเนี่ยนะคะบางคนอู้ศีลห้าเฉยแต่ว่าเป็นโครงการที่แก้ได้โดนจุดนะคะและสภาวะของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะพอทุกคนมีศีลทุกคนไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยการเจรจา
ค่ะ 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 อืม
ตกลงราคาอะไรกันเนี่ยก็อยู่ในพื้นฐานที่พอรับได้ก็คงไม่มีการคดโกงกันไม่มีการชักดาบไม่มีการปล่อยเช็คเด้งนะคะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจก็สามารถที่จะผ่านไปได้รวมไปถึงนะคะในเรื่องของสุขภาวะต่างๆด้วยนะคนเราถ้าอยู่อย่างไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีต่อให้มีปัญหาเรื่องภัยแล้งเราก็ยังแบ่งปันกันได้ดูแลกันได้เพราะฉะนั้นนะคะใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะมาเข้าโครงการนะคะหมู่บ้านศีลห้ากันนะคะ
ค่ะแก้ที่ตัวเราแต่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วการแก้ไขก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ที่บอกว่าโอ้ไม้แก่ดัดยากนะไม่จริงนะคะถ้าเราเพียรพยายามและตั้งใจต้องสำเร็จนะคะแล้วก็แก้ที่ได้ผลดีที่สุดยั่งยืนที่สุดก็คือที่เด็กก็คือลูกหลานของเรา มันก็คงจะต้องเริ่มต้นนะตั้งแต่เขามาจุติหรือว่าอยู่ในท้องแล้วล่ะ
ค่ะ
ฝึกความเป็นวินัยของเขาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ก็ต้องทานอาหารเป็นเวลา นอนเป็นเวลาตรงนี้มันจะสื่อไปถึงลูกที่คลอดออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้เวลาเหมือนที่เขาอยู่ในครรภ์ของแม่เขานะคะดังนั้นเป็นสิ่งที่แม่นะคะเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญมากในการที่จะฝึกระเบียบวินัยให้กับลูก แล้วกำลังใจของแม่ก็สำคัญนะ บางทีแม่เนี่ยตั้งใจจะเลี้ยงลูกแต่แม่บางทีก็ทำให้ไม่มีสมาธิเพราะว่าพ่อแม่ เจ้าชู้เหลือเกิน <laughs> ไม่สนใจครอบครัวเลยไม่มาดูแลแม่และลูกเลยอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นตัวแปรอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องครอบครัวเรื่องชีวิตคู่เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะคะอยากที่จะให้รัฐบาลเนี่ยนะคะโดยเฉพาะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ไปดูนโยบายซึ่งมีอยู่แล้วนะที่จะมีการฝึกอบรม ทั้งหลักสูตรในสถานศึกษาและก็นอกสถานศึกษานั่นก็คือโครงการโรงเรียนพ่อแม่การเตรียมพร้อมที่จะมีครอบครัวนะคะก็ไปตั้งชื่อใหม่อะไรก็ได้แต่ให้รู้ว่าทุกคนจะต้องรู้เรื่องความสำคัญของครอบครัวที่ดีเป็นอย่างไร แล้วก็จะก้าวเข้าไปมีครอบครัวที่ดีจะต้องมีความพร้อมเตรียมตัวอย่างไรเมื่อเราเป็นเด็กเด็กเมื่อเราเป็นวัยรุ่นเมื่อเราเป็นหนุ่มสาวเมื่อเราเข้าสู่วัยทำงานทุกคนจะรู้เรื่องว่าครอบครัวนั้นคืออะไรมีความสำคัญอย่างไรเรา พร้อมจะมีครอบครัวและจะทำให้ครอบครัวอบอุ่นเข้มแข็งจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะนั้นอยากจะให้ทุกคนแบบว่า หลับก็เข้าใจตื่นก็เข้าใจไปไหนก็เข้าใจในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ การที่จะให้ทุกคน ได้แสดงออก ในคุณธรรมจริยธรรมเป็นคนเก่งเป็นคนดีที่สังคมปรารถนานั้นนะคะก็ไม่พ้นหลักชีวิตของเขาที่จะต้องมีนั่นก็คือศีลห้าเอาง่ายๆเนี่ยนะคะเพราะว่ายังไม่บวชเนี่ยไม่ต้องถึงขั้นกับศีล8ศีล10นะฮะแล้วก็200กว่าข้อเอาแค่5ข้อนี้นะทำให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดจะมีบทบาทสำคัญมากดร.
ค่ะ
ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดให้ความสำคัญโครงการใดโครงการนั้นมัก ประสบความสำเร็จเพราะทุกส่วนราชการในภูมิภาคเขาจะต้องขึ้นอยู่ใช่ไหมมาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้ว่าราชการจังหวัดเพราะฉะนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยจับโครงการหมู่บ้านศีลห้าออกมาปุ๊บเนี่ยรับรองเลยนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพลึบเลยเพราะนายอำเภอก็จะต้องฟังใช่ไหมว่านโยบายของจังหวัดคืออะไรนั่นก็จะลงไปสายบังคับบัญชาผู้ว่าราชการจังหวัดก็ลงไปในอำเภอ ในอำเภอก็ต้องไปกำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะแล้วนอกจากนี้ก็คือสายการเมืองก็คืออบจ.นะ
ค่ะ
อบจ.เทศบาลแล้วก็อบต.นะคะมั่นใจว่า โครงการนี้น่าที่จะมีการให้รางวัล กับองค์กรปกครองท้องถิ่น หรือจังหวัดดีเด่นใช่ไหมคะนอกเหนือจากว่าแต่ละครอบครัวมีสมาชิกมีประชาชนในแต่ละหมู่บ้านนั้นนะกี่คนมากน้อยแค่ไหนที่สามารถบันทึกความดีรายงานหรือว่า มีอะไรตามเกณฑ์ที่เขามีเป็นข้อให้ปฏิบัตินั้นยอดเยี่ยมเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆคนรู้จริงของเราเนี่ยสักวันหนึ่งเราจะสุ่มไปเยี่ยมไปดูหมู่บ้านศีลห้าสักที่หนึ่งดีไหมไปใต้สักที่หนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีสานเหนือภาคกลางนะไปดูสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ จริงๆ หลายคนมีความกังวลกับเรื่องการบันทึกความดีนะคะตอนนั้นที่กระทรวงศึกษาธิการออกมาบอกให้มีสมุดบันทึกความดีนึกว่าให้บันทึกความดีตัวเอง
อืม อ๋อ
แต่จริงๆไปดูในรายละเอียดเนี่ยบันทึกความดีของคนรอบข้างนะคะเขาเรียกว่าจับดีแทนการจับผิดนั่นเอง
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะฮะฮะ
ซึ่งโครงการนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือการที่เรารู้จักจับผิดตัวเองแต่จับดีคนอื่นเนี่ยจะทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่
ค่ะ ค่ะ
แทนที่จะไปจับผิดคนนู้นคนนี้นะคะเราก็ไปจับดีคนนู้นคนนี้ว่า
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มีความดีอะไรคุณครูมีความดีอะไรเพื่อนเรามีความดีอะไรแล้วก็บันทึกความดีของคนต่างๆเหล่านั้นนะคะให้เรานั้นได้มีความเคารพนะคะมีความอดทนนะคะแล้วก็มี
อือฮึ
วินัยนะคะเพื่อที่จะให้สังคมของเราเนี่ยสามารถอยู่ได้ จริงๆตอนทำวิทยานิพนธ์ตอนปริญญาเอกที่จุฬาเนี่ยนะคะก็ทำโครงการเนี่ยนะคะโดยเอา
อืม
การบ้านเนี่ยนะคะให้เด็กๆเนี่ยกลับไปทำแล้วก็หนึ่งในข้อมูลเนี่ยที่เราได้มีการเก็บงานวิจัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการบันทึกความดี
ค่ะ
บุคคลรอบข้างอันนี้คือเอาขึ้นในเว็บแล้วก็ให้คนเนี่ยสามารถไปอ่านได้พออ่านแล้วเราก็จะไปชื่นชมนะคะ
อืม ค่ะ
การที่เด็กหนึ่งคนเนี่ยนะคะเด็กม.3 เนี่ยนะคะเขียนบันทึกความดีบอกคุณพ่อนะคะท่านทำงานเหนื่อยหาเงินมาเพื่อให้เราเนี่ยตั้งใจเรียนคุณแม่ทำงานบ้านซักผ้ารีดผ้านะคะเพื่อทำให้เรานั้นมีอาหารทานนะคะทำให้มีบ้านที่อบอุ่นอยู่แล้วก็น้องๆนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กงองแงแต่ว่าก็เป็นเด็กที่น่ารักนะคะช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเด็กที่บันทึกความดีแล้วก็มีคนไปเขียนชื่นชมเลยนะคะว่าโอ้เยี่ยมเลยเขาเกิดกำลังใจแล้วเขาก็ทำความดีปรากฏพอทำไปสักระยะหนึ่งตอนนั้นทำอยู่3สัปดาห์ปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยบันทึกกลับมาเนี่ยบอกว่าพฤติกรรมของลูกสาวเนี่ยเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ตื่นนอนมาเก็บที่นอนนะคะแล้วก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่เพราะเขารู้สึกว่าการบันทึกสิ่งดีๆรอบๆข้างเนี่ยทำให้เขารู้จักจับดีเขารู้สึกว่าเขาเป็นที่รักนะกับบุคคลรอบๆข้างสังคมก็กลับมาอบอุ่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าสนใจนะคะเข้าโครงการนี้ได้อย่าลืมนะคะสมัครไปได้นะคะตามเว็บไซต์ที่ได้ให้ไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะสมัครเข้าไปในนั้นจะมีรายละเอียดบอกเลยว่าสมุดบันทึกความดีหน้าตาเป็นยังไงนะคะแล้วก็จะมีรายละเอียดของการสมัครรวมที่สำคัญก็มีบทเพลงเพราะๆบทเพลงศีลห้าด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ลองไปเปิดฟังดูนะคะเพราะมากเลยค่ะ
ค่ะโอกาสหน้าเราเอามาเปิดในรายการบ้างนะคะเพื่อให้คุ้นกันแล้วก็จะได้
ค่ะ
มีความตระหนักกันมากขึ้นแล้วก็ความร่วมมือก็จะได้มีมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะจับดีแทนจับผิดค่ะค่ะเราก็ต้องกราบลาท่าน